คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวนะคะของพี่ชายคนหล่อของสาวเบสท์รักษ์วนีย์อย่างหนุ่มบาธ ธัญชนนท์กันบ้างค่ะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในทุกๆ ครั้งเองตอนนี้เนี่ยไม่ว่าทางด้านของหนุ่มบาสนะคะ หรือว่าผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบาสเอง จะมีการออกมาโพสต์อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับหนุ่มบาสเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเหล่า FC แฟนคลับนะคะ มีการเข้าไปคอมเมนต์แซวเยอะแยะมากมายจริง ๆ เลยก็ว่าได้ และซะส่วนมากเลยเนี่ยก็จะมีการแซวถึงสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่า bestkamsing อีกด้วยนะคะคุณผู้ชม อย่างล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบาธ ธัญชนนท์เองนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพอันหล่อเหลานี่แหละหนุ่มบาสของเรายิ้มหวานเอามากๆจริง ๆ คุณผู้ชมค่ะ ออกมาผ่านช่องทางโซเชียลนะคะ พร้อมกับมีการตั้งเป็นคำถามค่ะ ที่บอกว่าถ้าพี่บาสทำ vlog YouTube ทุกคนจะว่ายังไงนะคะ แล้วก็มี 2คำตอบด้วยกันคำตอบแรกเนี่ยก็คือว่าทำเลยรอดูกับคำตอบที่2เนี่ยคือเฉยๆ ซึ่งบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะ FC แฟนคลับ ที่ติดตามหนุ่มบาธ ธัญชนนท์เองเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เยอะแยะมากมาย ทั้งบอกนะคะว่า EP แรกต้องน้องเบสเลยค่ะทำเลยค่ะรอชม แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งบอกว่าทำเลยค่ะ ถ้า EP แรกต้องน้องเบสรับรองปังสุดๆไปเลยค่ะทำเลยรอดูค่ะรอค่ะ รอชมค่ะทำเลยค่ะรอ support ขอน้องเบส EP 1 นะคะทำเลยค่ะขอน้องเบส EP แรกซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะว่าเหล่า FC แฟนคลับเองเนี่ยต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการเชียร์อยากให้หนุ่มบาสเนี่ยทำเลยนะคะ และนอกจากนี้ที่เชียร์ไปมากกว่านี้ก็คือว่า EP แรกเนี่ย FC แฟนคลับนะคะ ก็มีการคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้สาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่า bestkamsing เนี่ยมาออก EP แรกของหนุ่มบาธ ธัญชนนท์นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยยังไงนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงนะคะ ว่า EP แรกเนี่ยหนุ่มบาธ ธัญชนนท์ของเรานะคะ จะเอาน้องสาวคนสนิทอย่างสาวเบสท์รักษ์วนีย์หรือว่า bestkamsing มาออกที่ช่องตามที่เหล่า FC แฟนคลับเรียกร้องกันหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นที่รู้กันดีในหมู่มวลแฟนคลับนะคะ ว่าทางด้านของสาวเบสท์รักษ์วนีย์และก็หนุ่มบาธ ธัญชนนท์เองเนี่ยทั้งคู่นะคะ ถือเป็นสองคู่พี่น้องที่สนิทสนมกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านหนุ่มบาธ ธัญชนนท์กับสาวเบสก็เคยไปออกรายการนะคะ ของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมด้วยกัน อีกทั้งยังจบรายการแล้วเนี่ยทางด้านพี่ชายคนสนิทอย่างพี่บาสนะคะ เมื่อช่วงวันเกิดของสาวเบสท์รักษ์วนีย์ที่ผ่านมาพี่บาสเองเนี่ยก็ได้มีการนะคะ ส่งคลิปวิดีโออวยพรวันเกิดไปให้กับสาวเบส รวมทั้งมีการส่งของขวัญไปให้อีกด้วยคุณผู้ชม เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันนะคะ แล้วสาวเบสก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้ว ว่าสถานะกับพี่บาสเนี่ยก็คือเป็นพี่ชายนะคะ ทั้งคู่เนี่ยถือเป็นคู่พี่น้องที่สนิทกันอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ